เมื่อเด็กชายมีความสามารถพิเศษมองเห็นผีได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง ParaNorman ก่อนจะไปรับชม วันนี้พี่สล็อตขอเสนอ YouTube Premium ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา จ่ายเพียงแค่ 55 บาทต่อเดือนสำหรับลูกค้าใหม่ รับฟรีไปเลย 15 วัน ดูคลิปได้ต่อเนื่องแม้ปิดหน้าจอ โหลดคลิปไว้ดูตอนไม่ต่อเน็ตได้อีกด้วย แถมใช้เมลตัวเองได้เลย สมัครโคตรง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดเวลา สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิวอาร์โค้ด ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าพร้อมแล้วไปเห็นผีกัน เริ่มต้นเลยนะครับ ในบ้านหลังหนึ่งเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อนอร์แมน เขาเป็นคนที่ชื่นชอบหนังผีและทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องผีๆ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีพรสวรรค์ในการมองเห็นผี และพูดคุยกับวิญญาณได้อีกด้วย ซึ่งตอนนี้นอร์แมนกำลังนั่งดูหนังผีซอมบี้กับคุณย่าที่ตายไปแล้ว สนุกสนานกันใหญ่ เจ้าเด็กน้อยของเรา มักจะถูกพ่อด่าอยู่เสมอว่าดูแต่หนังผี เมื่อไหร่ลูกจะทำตัวเหมือนเด็กคนอื่นๆบ้าง แต่นอร์แมนไม่ได้สนใจ แถมยังบอกอีกว่า ย่าน่ะฝากมาบอกให้พ่อเปิดเครื่องทำความร้อนให้ได้ไหม ย่าขี้หนาวนะครับ คราวนี้พ่อโมโหยิ่งกว่าเดิม ต้องให้บอกอีกกี่ครั้ง ย่าน่ะตายไปแล้ว ทำไมยังคุยกับย่าอยู่ได้ ก็ย่าคุยกับผมนี่ครับ ย่าคุยกับผมตลอดเลยนะ แม้แต่พี่สาวก็ไม่เคยเชื่อน้องชาย คิดว่าน้องเราเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ แม่เข้ามาอธิบายให้ลูกชายฟัง ว่าย่าไปที่ชอบที่ชอบแล้วนะ ไม่จริงสักหน่อย คุณย่านั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นนั่นไง เมื่อพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ นอร์แมนเลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ เจ้าเด็กน้อยตื่นขึ้นมาตอนเช้า อาบน้ำล้างหน้าเตรียมตัวไปโรงเรียน และก่อนออกจากบ้านก็ไม่ลืมที่จะบ๊ายบายคุณย่า พอเดินออกมาตามถนน นอร์แมนทักทายเหล่าวิญญาณทุกตัว ที่อยู่ในเมืองบริสฮอลโล ใครเห็นก็ต้องคิดว่าให้เด็กคนนี้มันบ้าไปแล้วแน่ๆ ขนาดหมาตายไปแล้วยังไปลูบหัว <laughs> แต่จริงๆแล้ว เจ้าเด็กน้อยมองเห็นผีและพูดคุยกับวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิดได้จริงๆครับ พอเดินมาถึงโรงเรียน หนักยิ่งกว่าเดิม เพราะเพื่อนๆทุกคนรู้ว่าเด็กคนนี้มันบ้า มันเห็นผี เลยทำให้ไม่มีใครอยากเล่นกับนอร์แมน เฮ้อ เอาตรงๆก็น่าสงสารอยู่นะทุกคน แถมยังโดนไอ้เด็กขาโจแกล้งอยู่ตลอด ไอ้นี่ชื่ออาวิน กวนตีนที่สุดในโรงเรียน รังแกคนอื่นไปทั่ว มันตบแมลงวัน แล้วบอกให้นอร์แมนลองคุยกับมันให้ฉันดูหน่อยสิ ไหนบอกว่าแกชอบคุยกับผีไง ฮ่าฮ่า จากนั้นถึงเวลาเรียนวิชาการแสดงบนเวที วันนี้เด็กๆต้องเล่นละครเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมือง ที่เคยเกิดการล่าแม่มดอันลือลั่นเมื่อ 300 ปีก่อน แต่มันไม่ถูกใจครูจอมโหด บอกว่าเมื่อไหร่พวกเธอจะแสดงให้สมบทบาทได้สักที เฮ้ย ทันใดนั่นเอง นอร์แมนมองเห็นเพื่อนๆกลายเป็นผีไปซะงั้น เพื่อนๆเลยหัวเราะกันใหญ่ ระหว่างทางกลับบ้าน นิวเด็กอ้วนตุ้ยนุ้ยเดินเข้ามาคุยด้วย บอกว่าฉันชอบโดนแกล้งเหมือนกับนายเลย อยู่ๆได้มีชายแก่คนหนึ่งยืนหลบอยู่หลังรูปปั้นแม่มด ถามเด็กสองคนว่ารู้ไหมว่าฉันเป็นใคร <laughs> เฮ้ๆซึ่งความจริงแล้ว ชายคนนี้เป็นลุงของนอร์แมนนั่นเอง แต่ว่าพ่อห้ามไม่ให้เขาคุยกับลุง คุณลุงบอกว่าฉันรู้ว่าเธอมองเห็นผี ฉันก็เห็นเหมือนกัน มันกำลังจะมีลางร้ายเกิดขึ้น มันเกิดจากคำสาปแม่มด และคำสาปแม่มดมีจริง ชะตาของทุกคนในเมืองขึ้นอยู่กับเธอ <laughs> นี่กูจะเชื่อดีไหมเนี่ยทุกคน ดูจากสภาพแล้ว ลุงแกคงจะเพี้ยนจริงๆ นิวตัดสินใจถามเรื่องที่นายเห็นผี มันเป็นความจริงใช่ป่าวว่า ใช่แล้วล่ะ โอ้โห เจ๋งเลย ถ้างั้นนายไปเล่นที่บ้านฉันกัน ฉันอยากคุยกับหมาของฉันที่ตายไปแล้ว นอร์แมนมาเล่นที่บ้านเพื่อนใหม่ และเห็นเจ้าหมาของนิวที่โดนรถทับตาย โอ้โห ขาดสองท่อนเลย เจ้าเด็กน้อยบอกว่าหมาของนายมาแล้ว มันดีใจที่ได้เจอนายนะ นิวตื่นเต้นสุดๆ จัดการหอมแก้มให้หายคิดถึง ทั้งสองเล่นสนุกด้วยกัน หรือเจ้าเด็กอ้วนอาจจะเป็นคนเดียวที่เข้าใจนอร์แมน เพราะรู้ว่าเพื่อนคนนี้ไม่ได้เพี้ยน แค่คุยกับคนตายได้เท่านั้นเอง เฮ้อตัดภาพมาที่ตะลุงเพี้ยน รู้ว่าร่างกายตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้วครับ แต่ก่อนจะตาย ลุงได้กอดหนังสือเล่มใหญ่ไว้หนึ่งเล่ม และต้องการให้นอร์แมนรู้ว่าคำสาปแม่มดน่ะมันมีจริง จากนั้นคุณลุงตัดสินใจตายดีกว่า จะได้ไม่ต้องทรมาน <laughs> ฮ่าฮ่าง่ายดี ในวันนี้นอร์แมนกับเพื่อนๆมาแสดงละครเวทีต่อหน้าผู้ปกครองทุกคน เรื่องแม่มดที่ซ้อมไปเมื่อวานนั่นแหละครับ อยู่ๆเจ้าเด็กน้อยของเรา ได้เห็นภาพลวงตาพาตัวเองเข้าไปในป่ามืดมิด และเห็นชายหลายคนกำลังตามล่าแม่มด นอร์แมนตกใจรีบวิ่งหนี ร้องแหกปากลั่นเวที ตะโกนบอกว่าคนตายกำลังมาแล้ว ทุกคนได้ยินแบบนั้น ยิ่งทำให้มั่นใจด้วยว่า ไอเด็กคนนี้มันเพี้ยนไปแล้วจริงๆ พูดอะไรออกมาก็ไม่รู้ ทีนี้นอร์แมนโดนพ่อด่าหนักยิ่งกว่าเดิม บอกว่าเมื่อไหร่ลูกจะเลิกทำตัวบ้าๆแบบนี้สักที เจ้าเด็กน้อยไม่รู้จะอธิบายยังไง พูดไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี เฮ้ออยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนที่เราเห็นจัง ใครจะไปอยากเกิดมาเป็นแบบนี้กันล่ะ คราวนี้ไปถึงโรงเรียน โดนล้อกันไปใหญ่ ไอ้คนเห็นผีบ้างล่ะ ไอ้เด็กเพี้ยนบ้างล่ะ นอร์แมนเข้าไปหลบในห้องน้ำนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว ทันใดนั่นเอง คุณลุงจอมพิลึกโผล่มาจากโถขี้เฉยเลย สงสัยจะหิวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฮ่า เอาลุง ลุงตายแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิ แต่ฉันมีธุระบางอย่างที่ต้องบอกเธอ คุณลุงบอกกับนอร์แมน ว่าลุงเป็นคนล้างคำสาปแม่มดไว้ตั้งหลายปี ตอนนี้ลุงตายแล้ว ต่อไปต้องเป็นหน้าที่ของเธอ เจ้าเด็กน้อยงง ว่าทำไมต้องเป็นหน้าที่ผมด้วย คุณลุงบอกต่อว่า วันครบรอบวันตายของแม่มดคือคืนนี้ วิญญาณเธอจะฟื้นขึ้นมาและปลุกคนตาย แต่ผมยังเด็กอยู่นะ ผมจะหยุดแม่มดได้ยังไงกัน คุณลุงสั่งให้นอร์แมนไปเอาหนังสือในมือลุง ไปอ่านตรงที่ร่างแม่มดถูกฝังไว้ก่อนที่ตะวันจะตกดิน เจ้าเด็กน้อยให้สัญญา ถึงแม้ในใจจะไม่อยากทำ เล่นมาหลอกกันสักขนาดนี้ ก็ต้องยอมแล้วแหละ <laughs> ระหว่างนั้นไอ้อาวิน สงสัยว่าใครมันมาคุยกันเสียงดังในห้องน้ำวะ มันค่อยๆแอบมาดูใกล้ๆ นั่นไง โดนเข้าเต็มๆ ไอเด็กขาโจถึงกับงง เฮ้ย มันทำได้ไงวะ ฝากไว้ก่อนเถอะมึง เดี๋ยวเจอกันโดนดีแน่ จากนั้นนิวมาชวนนอร์แมนออกไปเล่นด้วยกัน แต่เขาปฏิเสธ บอกว่าคุณลุงมาบอกกับฉันว่าคำสาปแม่มดน่ะมันมีจริง และฉันต้องไปที่สุสานเพื่อหยุดมันก่อนที่ตะวันจะตกดินคืนนี้ เจ้าเด็กน้อยไล่นิวกลับบ้านไปก่อน ฉันอยากจะจัดการเรื่องนี้เองคนเดียวจะดีกว่า เจ้าตุยนุยเลยต้องกลับบ้านแบบเซ็งๆ นอร์แมนตัดสินใจปั่นจักรยานออกจากบ้านไปที่บ้านคุณลุง ซิ่งมาแบบเต็ม speed เกือบชนให้ขาโจไปซะแล้วเฉียดฉิวไปนิดเดียว ฮ่าฮ่า พอมาถึงบรรยากาศโคตรวังเวงเลยว่ะทุกคน นี่บ้านคนหรือบ้านผีวะเนี่ย น่ากลัวสุดๆ เจ้าเด็กน้อยค่อยๆเดินขึ้นไปชั้นบน ไปเผลอสะดุดล้มหน้าเกือบทิ่มมาที่ตาลุงจอมเพี้ยน ซึ่งมันมีหนังสืออยู่ตามที่ลุงบอกไว้จริงๆ นอร์แมนออกแรงดึงสุดฤทธิ์แต่หนังสือมันไม่ขยับเลยครับทุกคน เจ้าเด็กน้อยลองอยู่หลายวิธี มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น โดนเข้าไปหลายดอก สุดท้ายก็แย่งมาจนได้ เฮ้อเล่นเอาเหนื่อยเลยอ้าวเฮ้ย มาแบบแนบชิด ไม่ต้องรักกันขนาดนี้ก็ได้มั้งลุง ยี่ฮี จากนั้นนอร์แมนเดินทางมาที่สุสานตามคำสั่งของคุณลุง ไอเด็กคนนี้ใจกล้าไม่เบาเว้ยเฮ้ย เมื่อเดินมาเรื่อยๆ ก็พบกับหลุมศพของแม่มดทั้งเจ็ด เจ้าเด็กน้อยไม่รอช้าหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านทันที เราแค่ต้องอ่านให้จบ เพื่อหยุดคำสาป เสร็จแล้วก็กลับบ้าน ทำเหมือนเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น อยู่ๆไอ้เด็กขาโจโผล่มาแย่งหนังสือไปเฉยเลย ทำอะไรไว้เด็กเพี้ยน ฉันกำลังจะได้ไปเดทกับสาวอยู่แล้วเชียว นอร์แมนถึงกับพูดไม่ออก ไม่ได้กลัวไอ้ขาโจนะ แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังมันน่ากลัวกว่าเยอะ เมฆสีดำทะมึนมันคือปีศาจแม่มด เสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองของมัน ได้ปลุกผีซอมบี้ขึ้นมาจากหลุมศพทั้งเจ็ดตายแล้วสงสัยงานจะเข้า มากันหลายตัวเลยบรื้อ นอร์แมนหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านต่อให้จบแต่มันไม่ได้ผลไอ้ขาโจวิ่งหนีไปซะแล้วกลัวจนเยี่ยวแตกใส่กางเกงตัดภาพมาที่นิวกำลังกินขนมเพลินๆแต่ดันมีเสียงกริ่งดังมาจากหน้าบ้านพี่ชายนิวเลยออกมาเปิดประตูโอ้โห มึงเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่าเนี่ยหุ่นคนละไซส์กันเลย มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับอ๋อ ขอโทษนะ คือนี่บ้านนิวใช่ไหม ใช่เขาเป็นน้องผมเองพี่สาวนอร์แมนถามนิวว่าน้องชายเขาอยู่ที่ไหนดึกดื่นแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านผมคิดว่าเขาคงขึ้นไปที่สุสานเก่าบนภูเขาหรือมั้งพวกเราน่าจะลองไปตามหาเขาดูกันนะเพราะที่นั่นมันอันตรายด้วยพี่สาวเลยขอร้องให้พี่กล้ามโตไปช่วยเธอตามหาน้องชายได้ไหมฮะ พี่ชายกับน้องชายเลยต้องยอมช่วยส่วนนอร์แมนกับไอ้ขาโจวิ่งมาหลบในบ้านของคุณลุงจัดการล็อกกลอนประตูเรียบร้อยและสงสัยว่าทำไมมันไม่ได้ผลล่ะเจ้าเด็กน้อยเลยหาข้อมูลทุกอย่างที่พอจะหาได้ทำให้รู้ว่าตัวเองไปอ่านผิดที่จริงๆแล้วต้องไปอ่านที่รูปปั้นแม่มดไม่นานพวกซอมบี้ทั้ง7พังประตูบ้านเข้ามาตามหาตัวเด็กทั้งสองคนนอร์แมนหลบอยู่ใต้โต๊ะแทบจะกลั้นหายใจไอ้พวกผีก็เดินกันช้าเหลือเกิน <laughs> สุดท้ายขาโจทนไม่ไหววิ่งเหนียวไปก่อนเจ้าเด็กน้อยวิ่งตามไปด้วยคิดว่าจะหนีรอดที่ไหนได้หน้าก็มีหลังก็มาไม่มีทางให้หนีแล้วครับทุกคนส่วนนิวกับพี่ๆขับรถไปที่สุสานและสงสัยว่าทำไมท้องฟ้าคืนนี้มันดูน่ากลัวจังอยู่ๆนอร์แมนกับไอ้ขาโจวิ่งมาตัดหน้ารถโชคดีที่หักหลบทันแต่ไอ้ผีซอมบี้โดนเข้าเต็มๆ <laughs> มิกเดินเข้ามาดูไอ้ผีซอมบี้เช็คดูว่าปลอดภัยดีหรือเปล่าอุ้ยดูแล้วน่าจะไม่นะหลุดติดมือมาสักขนาดนี้นอร์แมนตะโกนบอกให้รีบวิ่งหนีเร็วไอ้ผีซอมบี้ลืมตาขึ้นมาพี่กามโตถึงกับกรี๊ดแตกนี่ไงเตะไปนู่นซะเลยพี่สาวถามน้องชายว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้อย่าเพิ่งถามเลยขับรถหนีกันก่อนดีกว่าอ้าวเฮ้ยเพื่อนมึงไปโน่นแล้วทั้งหมดซิ่งรถมาด้วยความเร็วโดยที่ไม่รู้ว่ามีซอมบี้ติดมาด้วยหนึ่งตัวนั่นไงว่าแล้วโผล่มาจนได้แถมตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ตามมาติดๆโทษฐานขับรถเร็วเกินกำหนดนอร์แมนบอกว่าเขาต้องไปอ่านหนังสือเพื่อทำลายคำสาปแต่หลุมศพจริงๆถูกฝังอยู่ที่ไหนไม่รู้เจ้าเด็กน้อยเลยโทรไปหาเพื่อนที่เก่งประวัติศาสตร์ของเมืองทำให้รู้ว่าต้องไปที่ห้องสมุดศาลากลางเพราะข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่นั่นทั้งหมดเลยต้องรีบไปให้ถึงเร็วที่สุดแถมตอนนี้พวกซอมบี้ตามเข้ามาถึงในเมืองแล้วด้วยคนก็ตกใจผีก็ตกใจทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำโชคดีที่ทุกคนยังปลอดภัยครับไอ้พวกผีซอมบี้เดินเล่นไปทั่วเมืองเห็นอะไรก็ว้าวไปหมดโอ้โห สุดยอดไปเลย ทุกคนต่างพากันเดินออกมาดู แล้วรู้ว่าพวกมันเป็นซอมบี้ หรือว่าคำสาปแม่มดจะเป็นจริง ถ้างั้นก็จัดการมันเลยพวกเรา เอามันให้เละ คราวนี้ยิ่งชุลมุนวุ่นวายกันไปใหญ่ ทั้งผีทั้งคน มาลุมมาตุ้มกันไปหมด ส่วนนอร์แมนกับเพื่อนๆมาถึงศาลากลางแล้วครับ ทั้งหมดพังประตูเข้าไปด้านใน จัดการล็อกประตูอย่างแน่นหนาไม่ให้พวกผีเข้ามาได้ ทุกคนเข้ามาในห้องสมุด ปัญหาตอนนี้คือ มันจะหาข้อมูลเจอได้ยังไง มีหนังสือเยอะมากมายขนาดนี้ นอร์แมนไม่ยอมแพ้ ค้นหาหนังสือไปเรื่อยๆ บอกเลยว่างานนี้ต้องแข่งกับเวลาสุดๆ ส่วนในพวกผีซอมบี้ ดูเหมือนจะโดนรุมยำจนเละ <laughs> ชาวบ้านไม่กลัวกันเลย เล่นเอาพวกผีหนีแทบไม่ทัน ไอ้พวกผีซอมบี้หนีกันจนมาถึงศาลากลาง แล้วรีบเข้าไปหลบด้านใน สรุปงานนี้ผีต้องหนีคน <laughs> ไม่นานพวกชาวบ้านตามมาถึงศาลากลางกะจะมาฆ่าพวกซอมบี้ให้ตายคามือไปเลย นอร์แมนบอกให้ทุกคนรีบมาหาหนังสือช่วยกันเร็ว แต่ทุกคนไม่อยากทำอีกต่อไปแล้ว อย่ามาเสียเวลาดีกว่า ตอนนี้พวกเรากลัวกันมากๆ ฉันก็กลัวเหมือนกัน แต่ยังไงฉันก็ต้องหาให้เจอ พี่สาวบอกให้น้องชายหยุดทำตัวประหลาด แล้วอยู่ในโลกความเป็นจริงสักที แล้วไง ทุกคนในโลกนี้ก็คิดว่าฉันเป็นตัวประหลาดอยู่แล้ว ฉันไม่เคยขอให้ใครมาช่วย ไปเลยไป จากนั้นเพื่อนๆพี่ๆหนีกันไปหมดเลย ทิ้งเจ้าเด็กน้อยของเราไว้ตัวคนเดียว เฮ้อ ทำไมไม่มีใครเข้าใจนายเลยวะ ไม่นานพวกซอมบี้บุกเข้ามาถึงด้านใน พุ่งตรงมาหานอร์แมนทันที เจ้าเด็กน้อยวิ่งหนีจนขึ้นมาถึงบนหลังคา และปีนหนีต่อขึ้นไปบนหอคอย พ่อกับแม่เห็นแบบนั้นถึงกับตกใจ นี่ลูกเราไปทำอะไรบนนั้นเนี่ย หรือว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพราะลูกเรา นอร์แมนเริ่มอ่านหนังสือให้ปีศาจแม่มดฟัง ซึ่งตอนนี้มันกำลังเกลี้ยกล่อมส่งเสียงร้องคำรามน่ากลัวอยู่บนท้องฟ้า มันจัดการโจมตีพลังสายฟ้ามาที่นอร์แมนทำให้เจ้าเด็กน้อยของเราร่วงลงมาจากหอคอย และวาร์ปเข้ามาในอีกมิติ มันคือศาลพิพากษาที่กำลังจะตัดสินเด็กสาวที่ใช้มนต์ดำในทางที่ผิด และมีพยานรวม6คน นับผู้พิพากษาเป็น7คนพอดี ได้ตัดสินประหารชีวิตเด็กสาว ซึ่งเธอมีชื่อว่าแองกี้ แองกี้ร้องไห้บอกต่อหน้าทุกคน ว่าเธอแค่สวดมนต์เท่านั้นเอง นอร์แมนเข้ามาปกป้อง ไม่ยอมให้พาตัวเธอไปลงโทษ แองกี้โกรธขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่เธอไม่ได้ทำผิด ร่างกายเธอจึงเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าโจมตีทุกคน นอร์แมนกลับมาที่โลกปัจจุบัน และได้รู้ว่าไอ้ผีซอมบี้7ตัว คือผู้พิพากษากับพยานที่สั่งประหารชีวิตแองกี้ เจ้าเด็กน้อยถามว่าพวกคุณทำลงไปได้ยังไง เธอเป็นแค่เด็กนะ ไอ้ผีซอมบี้บอกว่านายต้องหยุดคำสาปนี้ เพราะนายพูดกับคนตายได้ เราต้องการให้นายอ่านหนังสือเล่มนั้นให้จบ เพื่อส่งพวกเราทุกคนกลับคืนสู่หลุม นอร์แมนเริ่มเข้าใจทุกอย่าง แสดงว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นนิทานที่เอาไว้กล่อมให้แองกี้หลับไปอีก1 ปี แต่เจ้าเด็กน้อยของเราไม่อยากช่วยแล้ว ถ้างั้นก็ไปอ่านเองสิ พวกคุณเป็นคนทำแบบนั้นกับเธอเอง พวกซอมบี้รู้สึกผิดที่เราทำไปเพราะกลัวเธอ คิดว่าสิ่งที่ทำไปมันถูกต้องแล้ว แต่คิดผิด ตอนนี้เราถูกลงโทษแล้ว ได้โปรดช่วยเราด้วยนะ มันทำให้ได้รู้ว่าทุกๆปีต้องมีคนไปอ่านนิทานที่หลุมศพเธอ ก่อนหน้าเป็นคุณลุงของนอร์แมนที่ต้องเป็นคนอ่านหนังสือ และมีก่อนหน้าลุงอีกหลายคน แต่คำสาปมันไม่ได้หายไป นอร์แมนตัดสินใจจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำมาก่อน ด้วยการไปคุยกับเธอด้วยตัวเอง เจ้าเด็กน้อยพาพวกซอมบี้เดินออกมาจากศาลากลาง ประกาศบอกกับชาวบ้านทุกคน ผมคุยกับพวกเขาแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด ผมรู้วิธีหยุดคำสาป พูดไปยังไงก็ไม่มีใครฟัง จะฆ่ามันให้ตายทั้งคนทั้งซอมบี้เลย พี่สาวเข้ามาปกป้องน้องชาย ตะโกนบอกว่าอย่ามายุ่งกับน้องชายของฉัน และเพื่อนๆทุกคนพร้อมจะอยู่เคียงข้าง เธอบอกให้ทุกคนหยุดความคิดที่จะฆ่าน้องชายเธอเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ว่าน้องชายฉันรู้ว่าต้องทำยังไง รู้ไหมว่าเขากำลังช่วยทุกคนให้พ้นจากคำสาปแม่มด นอร์แมนบอกต่อว่า พวกซอมบี้พวกนี้เคยเป็นคนโง่ที่หลงผิดไป และทำเรื่องที่ไม่ได้ให้อภัยเลย พวกเขาเลยถูกสาปนี่ไง พวกเขาก็เหมือนพวกคุณ และมันกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่รีบหยุดมัน ชาวบ้านทุกคนได้ยินแบบนั้นจึงยอมวางอาวุธลง ทันใดนั้นเอง ปีศาจแม่มดเกิดโมโหขึ้นมาอีกแล้ว โจมตีไปที่ชาวบ้านทุกคน ต่างคนเลยต่างรีบวิ่งหนี พี่สาวบอกให้น้องชายรีบไปที่หลุมศพแม่มดเดี๋ยวนี้ และห้ามยอมแพ้เด็ดขาด พ่อกับแม่เลยอาสาไปส่งให้ถึงที่ แถมเอาพวกซอมบี้นั่งรถไปด้วย <laughs> ไม่นานก็มาถึงปากทางเข้าหลุมฝังศพแม่มดแล้วครับ ทุกๆคนค่อยๆเดินเข้าไปด้านใน ที่นี่มันเป็นป่าผีสิงชัดๆ ต้นไม้กินคนได้หวันน้องๆ นอร์แมนบอกว่าผมไม่เป็นไร สั่งให้ทุกคนรออยู่ตรงนี้ ผมจะเข้าไปเองฮะ เจ้าเด็กน้อยเดินมาเจอหลุมฝังศพเธอจนได้ เสียงแองกี้เตือนบอกให้นอร์แมนไม่ควรมาที่นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้ คือ ฉันอยากจะคุยกับเธอได้ไหม ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะ แองกี้โจมตีเจ้าเด็กน้อย ไม่ยอมให้เข้ามาใกล้ แต่นอร์แมนหลบได้ทั้งหมด จนมาหยุดที่หน้าหลุมฝังศพของเธอ ฉันเผาหนังสือเล่มนั้นไปแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องฟังนิทานเรื่องนั้นอีกต่อไป เด็กสาวไม่มีความเมตตาแม้แต่น้อย เธอมีความแค้นฝังลึกลงในจิตใจ ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับเธอ นอร์แมนไม่ยอมแพ้ แม้จะเจ็บตัวขนาดไหน เขาเล่านิทานให้เธอฟังโดยที่ไม่ต้องใช้หนังสือ แต่ยิ่งเล่าปีศาจแม่มดก็ยิ่งโกรธมากกว่าเดิม นอร์แมนไม่หยุดเล่าต่อให้จบ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังไปทั่วแผ่นดิน เธอโจมตีมาที่เจ้าเด็กน้อย สั่งให้หยุดเล่าเดี๋ยวนี้ พวกมันทำร้ายฉัน เธอไม่รู้หรอกว่าพวกมันโหดร้ายขนาดไหน แองกี้ทวีความโกรธมากขึ้นไปอีก ระเบิดพลังจับเจ้าเด็กน้อยกระแทกใส่ต้นไม้ นอร์แมนปลอบใจ ขอร้องให้เธอหยุดเถอะนะ ถ้ารู้ว่าเธอทำผิดอยู่ ฉันเชื่อว่าต้องมีสักคนที่รักเธอ คอยห่วงใยเธอ เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ จากนั้นทั้งสองว้ามาอีกมิติ ซึ่งความโกรธแค้นของแองกี้ได้หายไปหมดแล้วครับ เธอบอกว่าแม่เธอเคยพามาที่นี่ เรานั่งใต้ต้นไม้ แม่เล่านิทานให้ฉันฟัง แต่แล้วไอ้พวกคนเลวพวกนั้นก็มาแย่งตัวฉันไป ทำให้ฉันไม่ได้เจอแม่อีกเลย นอร์แมนบอกว่าเธอไม่ได้ดูเหมือนแม่มดด้วยซ้ำ เธอเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ ที่มีความสามารถพิเศษ เราสองคนไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะ แองกี้เริ่มคิดได้และใจเย็นลง ตอนนี้เธอขอเพียงแค่ได้เจอแม่ของเธอเท่านั้นเอง จากนั้นเด็กทั้งสองนั่งลงใต้ต้นไม้ด้วยกัน นอร์แมนปลอบใจเด็กสาว เธอจะได้กลับไปอยู่กับแม่ไง เพียงแค่คำพูดสั้นๆ มันทำให้แองกี้ปล่อยวางความโกรธแค้นทุกอย่าง และสลายหายไปในอากาศ เหลือเพียงไว้แต่เรื่องเล่า ส่วนพวกซอมบี้ก็เช่นกัน ได้ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระสักที คราวหน้าคราวหลังอย่าไปตัดสินใครมั่วๆอีกล่ะ เฮ้อพ่อกับแม่ต่างภูมิใจในตัวลูกชายที่มีความกล้าหาญช่วยคนทั้งเมืองนี้ไว้ นายนี่มันเก่งสุดๆเลยว่ะน้องชาย และคนที่ต้องขอบคุณที่สุดคือนิว เด็กอ้วนตุ้ยนุ้ยที่อยู่ข้างเพื่อนคนนี้เสมอ ครอบครัวนอร์แมนกลับมามีความสุขอีกครั้ง พ่อเข้าใจในตัวลูกชายมากขึ้น แถมยังทักทายคุณย่าด้วย ถึงแม้จะมองไม่เห็นก็เถอะจบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ